ในเดือนเทศกาลแห่งความสุขมาเตรียมเมนูจัดปาร์ตี้กันค่ะ วันนี้ชวนทำหมี่คลุกทำง่ายอร่อยรับแขกได้เยอะ ดีงามมากๆเลยค่ะ เริ่มจากต้มน้ำซุปใส่กระดูกเล้งผักกาดขาวใบเตยหัวไชเท้าละ3เกลอซอสฝาเขียวน้ำตาลกรวดเกลือผงต้มซุปตุ๋นไฟอ่อน1ชั่วโมงเตาแก๊สลัคกี้เฟรมหัวเตาคู่ อีกเตาก็ทำน้ำมันกระเทียมเจียวกากหมูเห็นเตาสีขาวน่ารักแบบนี้ ตัวเตาเป็นกระจกนิรภัยนะทนความร้อนกันกระแทกค่ะ แล้วมาเตรียมซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วขาวพริกป่นน้ำตาลน้ำส้มสายชูผงปรุงรสพริกไทยซีอิ๊วดำน้ำปลาเติมน้ำเปล่ากระเทียมเจียวที่ทำไว้ คนให้น้ำตาลละลายแล้วนำไปตั้งไฟให้เดือดเก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยค่ะ เตรียมลวกเส้นหมี่และผักบุ้งหรือใครชอบผักคะน้าก็ได้ค่ะ ต้มลูกชิ้นหมูในหม้อซุปมาคลุกหมี่กันค่ะ ใส่ผักเส้นน้ำซอสที่ปรุงไว้ ถั่วคั่วตามชอบกระเทียมเจียวกากหมูเยอะๆ ใส่ถุงมือคลุกจะได้อารมณ์หมี่คลุกมากเลย ใส่ลูกชิ้นหมูลงไป 3-4 ลูก และผักขึ้นช่ายคลุกเคล้าให้เข้ากันดีก็เสร็จแล้ว เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟเป็นถาดพร้อมกับน้ำซุปซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวยังเหลือก็เอามาคลุกเพิ่มได้อีก เมนูนี้ไม่ควรพลาดปีใหม่นี้จัดกันเลยนะคะ